เข้าป่ากันพี่น้อง ตำราหาบลูเบอร์รี่จ้า เห็ดก็เก็บคือเก่าจ้า สวัสดีค่ะพาพี่น้องเข้าป่าเก็บเห็ดเก็บบลูเบอร์รี่อีกแล้วจ้า จ้าพี่น้องตักบลูเบอร์รี่กันค่ะเบิ่งดู ที่ให้เบิ่งค่ะดกดก มันงามๆอยู่จ้ะ นี่บลูเบอร์รี่ ตักค่ะ ส่วนขึ้นเลย ลูกแดงลูกคือที่ตะไบด้วยจ้ะพี่น้อง อะไร เพื่อนมันยิงลิงงอนนะจ๊ะ ลูกลูกบลูเบอร์รี่เป็นอันลูกดำนะจ๊ะเนาะ ลูกดำลูกแดงมันจะ เอิ่นง่ายนะคะ นี่ ตักเลย โอ้ยโอ้ยตกหลุม ตกหลุมพี่น้องตกหลุม เห็นบ่ หยากับพ่อหยาจ้ะ นี่ตีได้มาละครึ่งทาง ได้แล้วครึ่งทาง ตักอีกถังหนึ่ง เราจะไปเก็บเห็ดกันต่อจ้ะ เอากล่องติดหน้าอกมันจะอันนี้ดีพี่น้อง มันจะ ไปไหวดีค่ะ อาจจะบ่ใครอันนี้เป็นใด นี่ นี่ เห็นบอกพี่น้อง นี่จะไม่เห็น เสียเนาะ เดี๋ยวตีจะเอาใส่ ถุงนะจ๊ะกระเป๋าเนาะ วันนี้มีลมอากาศดีค่ะ แดดค่ะพนักงานตัก ไปเลยค่ะตักกันพี่น้อง บนเขายอดสูงสูงสูงจ้ะ ทั้งร้อนทั้งลม ตีจะไทยทางที่สองเลยจ้ะเก่งเก่งขนาดเลยตีนี่ ส้มจะคล้องพี่น้อง สู้ไป อยู่ไหนก็ต้องสู้ค่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ไหนแล้วที่นี่ไม่เห็นบลูเบอร์รี่เนาะ นี่จ้ะบลูเบอร์รี่มันหน่วยใหญ่ๆแต่มันห่างจ้ะพี่น้องเห็นบ่ นี่ค่ะ ลูกที่ตะไบก็หลายหลาย ถังที่สองใกล้จะเต็ม อีกหน่อยหนึ่งจ้ะ ต้นเตี้ยๆแต่ก็ ดกแต่แต่ดกเป็นบอมบยำยำ อันนี้ลูกที่ตะไบสวยๆ นี่ลูกติดตะไบเป็นพวงเป็นพวงอยู่จ้ะนี่ ยังไม่สุกมากเห็นมาจ้ะ นี่ค่ะ
เก็บทีละเม็ดสองเม็ดมันไม่ไหว
เต็มอยู่พี่น้องคุณนะจะไม่เห็นต้นเตี้ยจ้ะ ต้นเตี้ย นี่ ต้นเตี้ยต้นเตี้ย เราจะพักกินข้าวกันสักหน่อย ต้นเตี้ยๆค่ะ ตักหยาด นี่ ค่ะ
อืม
กับข้าว กินข้าวเด้อค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ดีเนาะ
มีหน่อยนะเก็บไว้ให้ลุง
อือฮะ มาเด้อจ้ามา
แล้วก็เก็บไซส์ไว้ให้ไอ้แพรมั่งเพราะมันซื้อลูกแดงด้วยไง
อือฮะ โอเคโอเค
ช่วยกันเดี๋ยวลูกแดงขายไม่ได้
ต้องไซส์ ต้องไซส์ด้วยใช่ไหม
ไซส์
อืม
อันไม่ใช่นี่ให้ลุงอะ
<laughs> อ๋อโอเค วันนี้กินข้าวผัดค่ะพี่น้องห่อไข่ห่อมันจ้ะ
แต่ลูกดำมันให้โลละห้าสิบไงไอ้แพร
โอเคโอเค อืม
อืมถ้าเราไปเจอลูกสวยๆเราก็ขาย
กินข้าวปลาแซ่บๆจ้ะ
คนที่แกมาเราอิ่มก่อนไหม
รอผีก่อยแล้วมา อากาศดีบรรยากาศดีนะวันนี้เนาะ ลมสวยๆ
อืมเมืองไทยร้อนชิบหายอะ
เออเย็นแบบ เห็ดผึ้ง เยอะๆเห็ดผึ้งจ้ะ เก็บบลูเบอร์รี่มาเจอดงเห็ดพอดีค่ะเห็ดมันปู แต่ว่าเก็บแล้วจะไป ไปดงอื่นต่อจ้ะ นี่มันอยู่ในนี่ นี่ค่ะเดี๋ยววางไว้ก่อน อุ้ย ไม่ได้เอามีดขึ้นมาด้วย เห็นอยู่นะหย่อมหนึ่งสองหย่อมเนาะ ไปตักไป ได้ลูกใหญ่อยู่ ก็นี่ผลไม้นี่ เนี่ยพี่น้อง นี่กำลังออกนี่ เขาซื้อกันแพงไดเขาไม่ขายเขาไม่ซื้อเหรอ แต่ไม่เก็บยากหน่อยนี่มันกำลังจะสุก พี่ก้อยเห็นพี่ก้อย โอ้พี่น้อง พี่น้อง
ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้พี่ด้วย อุ้ยบักใหญ่เลย
ฮะอุ้ย บักใหญ่เสียไหม มันไม่ใช่เห็ดพึ่งคาได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ถุงไว้ตรงนั้นแหละ
เออนั่นแหละ
ขึ้นมาแล้วถ่ายอย่างนี้
พี่น้องเห็ด เห็ดพึ่งคาได้จ้ะ สวยๆ
ติมเนาะ
เยอะวันนี้เชื่อไหม
เออเห็ด
มือไอติมเนาะ
นายเออเออ นี่ได้แล้ว
มึงจะเอาเห็ดหรือมึงจะเอาลูกดำ
เอาทั้งสอง
จุดหน้านั้นแหละที่ว่าเจอแล้วมันต้องขึ้น
โอ้ เจอแล้วเห็ดมันปู
เจอเห็ดแล้วเหรอ
เออฮะเจอเห็ดมันปูอยู่ข้าง ลูกไอ้ป่าเลยดอกสวยๆดูสิพี่น้อง
แล้วเขาเห็นไปแล้วอันนั้นอะ
เขาเห็นแล้วเขาเดินผ่านเลย
ดอกอย่างสวยเลยแต่ว่าเขาไม่ได้ถ่าย
อือฮึ อือฮะ พี่หรอเจอแล้วจ้า
มันอยู่อย่างนี้หนาว
ดอกสวยๆค่ะ นี่ยังสวยอีกแล้ว สวยงาม สวยงามอีกแล้วจ้า เดี๋ยว วันนี้เก็บสวยๆค่ะ นี่ ดอกงามๆจ้ะ นี่ เห็นไหม อุ้ย มีดที่เคยเอามาน่ะหายไปไหนไม่รู้จ้ะ พอดีเรามีออเดอร์บลูเบอร์รี่แล้วก็หาเห็ดต่อน้ำค่ะ ดอกเล็กเราทิ้งก็ทิ้งไว้ก่อน นี่ ดอกสวยๆเลยค่ะ เห็นบ่ยังไม่เห็ดมันแตกไปหน่อย แตกก็เอาไปจ้ะ สวยๆ ตัดขาไปเรียบร้อยเลยค่ะ โอ้ยรอยเหยียบพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเหยียบไปบุค่ะนี่ โอ้ย เสียดายแล้ว รอยเขาเจ้าเหยียบไปพี่ก้อย
เหยียบไปนะ
ใครไม่รู้หาทางลงก่อนจ้ะ ชุบ ระวังเด้อพี่ก้อยเด้อ พี่แกลงไปแล้ว นี่จ้ะ อะไร อะไรเพียบ นี่ค่ะ เจอแล้ว ข้างล่างก็เจออีกจ้ะ สูงเด้อพี่ก้อยเด้อระวังเด้อ ดอกกำลังกินเลยค่ะพี่น้อง ซ้ำนี่ผัดแซ่บๆจ้ะ นี่ดอกซ้ำนี่ ผัดแซ่บๆ ดอกเล็กเราไม่เอานะคะเราจะทิ้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอยเขาเหยียบไปพี่น้องเอ้ย แต่เสียดายจ้ะ แตกหมด สมสมบูรณ์จ้ะเบิ่งดู เห็ด เห็ดเป็นช่อเลยจ้ะ มันเด้อ แป๊บนึงจะขอถ่ายรูปก่อน เก็บจะเก็บ เจออีกจุ่มหนึ่งอยู่ข้างหน้าเฮา อืม พี่เขาไปข้างหน้าแล้วจ้ะตียังงมอยู่ตรงนี้ โอ้ย มาพี่น้องมาดู ดอกงามๆเลยจ้ะนี่ นั่งกินแซ่บๆเลยค่ะ ดอกกำลังกินแซ่บ เก็บจะเก็บ พี่น้องหมูปังยังจ้ะบังดู ปาดสองหมูค่ะสองหมู เดี๋ยวนะ โอ้บักใหญ่จังจ้ะ มัน จ้าพี่น้อง ดอกสวยๆจ้ะมันเป็นซ้ายอยู่ มันดู มันไหนมันอันนี้ มันบดโดนกิ่งบูบรีตีกระทายให้เบิ่งจ้ะ ตัดขาไปนำเลย จะได้มัน บางกิ่งบุรีกับบริอันนี้ค่ะ ออกมาก่อน เห็นบ่น้อจ้ะ ต้องห่วงสวยจ้า อยู่นี่ มาแม่ เก็บอยู่นี่ เขาไปแล้ว สองพี่น้องเข้าไปแล้ว ดอกงามๆจ้ะดอกแข็งๆดีพี่น้อง ดอกสมบูรณ์จ้ะ เห็ดเยอะเนาะพี่ก้อยเนาะ เจอแล้วจ้าคุ้มบักใหญ่จ้ะ ข้างล่างก็มี โอ้ยอันนี้แตก แตกก็เก็บไปกินค่ะ พี่พอข้างล่างอีกจ้ะ นู่นู่กันมาพาดนี่ค่ะปกง่ายเลยจ้ะ โอ้ย พี่น้องเห็นตีบ่ เห็นบ่ค่ะ พาด แล้วแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ โอ้พี่น้อง กลุ่มนี้ใหญ่ใหญ่สวยค่ะ กลุ่มนี้ดอกใหญ่สวย ดอกใหญ่สวย อืม ตรงหูพี่น้องหู เห็ดดอกงามแห้งจ้ะ ไปไป รีบเก็บไปหาพี่เพิ่นจ้า ดอกเห็ด สวยอลังการคักพี่น้อง สวยใหญ่มาก โอ้ยค่ะ เยอะอีหลีจ้ะ เยอะอีหลี พี่ก้อยแกเรียกหนูหรือเปล่าไม่รู้ พี่ก้อย โอเค ดู ดูดู ดู ดู เก็บตรงนี้กลับๆแล้วจ้ะ ออนไลน์ ออนไลน์เนาะ เก็บตรงนี้ก็กลับแล้วค่ะดอกสวยๆ ดอกเล็กไม่เอาจ้ะ สวยแห้ง ดอกเห็ดเนี่ย สะออนสะออน สะออนดอกเห็ดจ้า ลองดูล่ะเป็นตับเป็นตับอยู่โอ้ พี่น้อง เป็นแพร่อยู่จ้ะ สีสดสด นี่เลยดึงขึ้นมาสิเลยจ้ะ นี่แล้วเขาจะไปนั่งตัด ขา ล่อส้มผีพันตักบลูเบอรี่ นี่ สวนขึ้นมาเลย อย่างเร็วจ้ะ นี่ ได้พร้อมกันหลายๆดอก นี่ สบายมากพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ด เก็บเห็ดแบบตีนี่ค่ะ เร็ว เร็วอีดี กองไว้ก่อน กองไว้ก่อน พี่คะมันอยู่ข้างล่างนี่ ฟางมัน แกไปตัก พี่หวานแกไปแล้วพี่ พี่ก้อย พี่หวานไปแล้ว ตักบลูเบอร์รี่แล้ว เห็ดเยอะๆแม่ ขาสวยๆค่ะ อันนี้อยากจะเละหน่อย นิดนึง เอาเหมือนเดิมจ้ะ เด็กก็กินได้ พี่น้องเต็มแล้วจ้ะ ดูโอ้ย พี่ก้อย อยู่นี่เยอะ ไม่ ไม่มีที่ใส่แล้ว โอ้โห พี่น้องเอ้ย เยอะหลายเยอะหลาย ยิ่งเดินยิ่งเจอ ว่าจะเก็บกลุ่มนี้ก็จะกลับ จะไหวปะเนาะค่ะ นี่ ว่าจะเก็บตรงนี้ก็จะกลับ ดูพี่น้องเห็นเห็นมันก็เสียดายเนาะจ้ะเนาะ เอามีตัดขาตีหายไปใส่เลยค่ะ บ่เห็นเลยพี่น้องเลย มีตัดขาเห็ดหาบ่เจอ อยู่ในกระปะในกระป๋องเนี่ยจ้ะ ถือกล่องแบบนี้เอ้ยใส่กล่องแบบนี้เอามันก็ง่ายดีค่ะพี่น้อง แต่ภาพสิบ่ ชัดปานใดนะคะ หืม เป็นตับๆเลย ลองดู พี่เพิ่นไปหมดแล้วจ้ะตีกันงมอยู่คนเดียวค่ะ หืม มาสิบย่างไปอีก อู้พี่น้อง ก็เจออีกจ้ะ จะกลับบ่เนาะบัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะถ้าเอาได้ก็เอาเนาะ เอาบ่ได้ก็เอาใหม่มือใหม่ค่ะมื้ออื่นเฮาสิมาอีกอยู่ มาทุกวันเลยค่ะ ไป อืม ตีพาไปดูอีก พาไปดูอีกจ้ะข้างล่างก็เต็มอยู่พี่น้อง ดูคนละแกเลยจ้ะมึงดู เหลืองเลย ที่เห็นเห็ด มะนาวอีก นี่จ้ะ มะนาวของแซ่บ แยกถุงไว้ก่อน